เห็นนี่ประเด็นของหมอบีเนี่ยหมอบีทูตสื่อวิญญาณเนี่ยที่ผมนั่งคุยกับทนายเกิดผลตั้งแต่เมื่อวานก่อนเขาจะมาออกโหนกระแส ก็ผมไปโรงพักปากเกร็ดอ่ะไปแจ้งความหมอปลายพายกระซิบอ่ะ ก็ไปกับทนายเกิดผลก็นั่งอยู่ในรายการอ่ะ ว่าจะโทรชวนมาโรงพักปากเกร็ดพอดีไปเจอในโหนกระแสก็ชวนซะเลยอ่ะพอรู้ว่ามาโหนกระแสบอกอ่ะเดี๋ยวเจอหน้าค่อยชวนมาโรงพักอ่ะชวนแกก็มามาก็มาแจ้งด้วยกันหลังจากนั้นอ่ะผมเห็นปุ๊บอาจารย์ติน จันติน มาเปิดอะไรเรื่องผู้พิเศษวะผมก็หลังจากเสร็จรายการผมก็เลยถามนะเกิดเฮ้ย เขาว่าวัดพระบาทน้ำพุ หลวงพ่ออลงกตเนี่ยผม ไม่คุ้น ผมบอกตรงๆว่าผมเป็นคนที่ไม่คุ้นสายธรรมะไม่ค่อยคุ้นชื่อหน้าหรือชื่อพระเกจิ นอกจาก อ่าคือไม่ได้สนใจอ่ะ คือไม่จะไม่รู้เลยถ้าไม่ได้แนะนำก่อน เขาบอกว่าวัดหลวงพ่ออลงกตเนี่ยผม ไม่คุ้น ผมบอกว่าผมไม่คุ้นนะอ่าแต่ถ้าบอกวัดพระบาทน้ำพุนี่รู้จักเลยอ่าพอบอกวัดพระบาทน้ำพุก็เลยถามทนายเกิดผล อ่าทนายเกิดผลก็เล่าว่าหลวงพ่ออลงกตที่เขาพูดถึงเนี่ยก็คือเจ้าอาวาสวัดนี้แหละอ่าโอเคผมก็เข้าใจผมก็ถามต่อว่าอ้าวนะแล้วเฮ้ย มันยังไงว่าของไอ้ทูตสื่อวิญญาณกับวัดพระบาทน้ำพุเนี่ย นักเกิดเขาก็เล่าไงเขาเล่าแบบที่ในโหนกระแสนั่นแหละว่าเหมือนบีเนี่ยจะเข้ามาประมาณสักห้าปีหกปีก่อนอ่ะเข้ามาก่อนหน้านักเกิดเยอะหลายปีนักเกิดเพิ่งเข้ามาสองปีหลัง แล้วเขาน่าจะมีปัญหาอะไรกันกับวัดกับกรรมการ กับเจ้าหน้าที่สักอย่างหนึ่งทำให้ไม่สามารถเข้ามาในวัดแบบสบายใจได้อ่ะสองปีวันนี้ก็เลยไม่เห็นหน้า เขาก็เล่ามาประมาณนี้แล้วก็ถามว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องเงินบริจาคเลย เออของอย่างอื่นก็ก็มีก็มีบ้าง ของอย่างอื่นก็มีบ้างแต่หลักๆแล้วที่ฟังมาน่าจะเป็นเรื่องเงินบริจาค ทีนี้พอฟัง ทนายเกิดผล เขาพูดมาอย่างนี้เนาะ เราก็บังเอิญเปิดไปเจอไอ้ ข่าวใส่ไข่ของไทยรัฐมดดำกำลังโทรหา หมอบีทูตสื่อวิญญาณมีคุณอุ๋ยภาคภูมินั่งอยู่ในรายการด้วย เขาก็ถามเรื่องที่ไปที่มาว่าอะไรยังไงบ้าง ผมฟังการชี้แจงของหมอบีทางโทรศัพท์ ผม เอ๊ะเลยอ่ะ ผมเอ๊ะเลย ผมนี่เอ๊ะเลยนะพอแบบพอฟังหมอบีชี้แจงให้มดดำกับพี่อุ๋ยภาคภูมิฟัง ในในรายการข่าวใส่ไข่อ่ะ ผมเอ๊ะเลยนะว่าเอ๊ะถ้าคุณไม่ได้มีอะไรคุณก็ต้องแจ้งได้เลยสิหรือคุณก็บอกมาให้มันเต็มปากเต็มคำไปเลยว่าผมเก็บเข้ามาสิบล้านผมมีค่าดำเนินการสามล้านอีกเจ็ดล้านเป็นของวัดคุณก็พูดมาถ้ามันมีค่าดำเนินการ คือเราเนี่ยไปบริจาคเงินใช่ไหมครับเราก็ต้องหวังว่าไอ้ตังร้อยหนึ่งของเราอ่ะมันจะต้องไปถึงวัดร้อยหนึ่งให้ไปยังไงต้องไปถึงวัดอย่างนั้นแต่ถ้าสมมุติว่าให้ไปร้อยหนึ่งไปโดนหักออกสามสิบบาท ค่าค่าถือแบงค์ร้อยผมเนี่ยเอาไปบริจาคเนี่ย ถ้ามันมีค่าดำเนินการตัวนี้ ถามว่าผิดไหม มันจะผิดหรือไม่อยู่ที่มีการบอกเขาก่อนบริจาคหรือเปล่า ได้บอกเขาไหมก่อนบริจาคว่ามีค่าดำเนินการ ถ้าไม่ได้บอกเขาก่อนว่ามีค่าดำเนินการ แล้วไปหักฉ้อโกงประชาชนนะเว้ย ไม่ใช่ข้อหาเล็กนะ ประมวลกฎหมายอาญามาตราสามสี่หนึ่ง มาตราสามสี่สาม ผู้ใดโดยทุจริต อ่า เจตนาทุจริตเนี่ย ตั้งใจตุนเนี่ย เพราะงั้นเนี่ย สิ่งที่หมอบีต้องทำเนี่ย คือต้องชี้แจงให้ได้ เงินที่ญาติธรรมญาติโยมที่ศรัทธาในตัววัดพระบาทน้ำพุหนึ่ง ตัวหมอบีสอง ศาสนาพุทธด้วย เขาบริจาคมาเท่าไหร่ หมอบีหักไปเท่าไหร่ คืนได้ไหม ถ้าคืนไม่ได้ ก็ต้องรับสภาพ ก็ต้องรับสภาพ ก่อนหน้านี้โพสต์สอนเรื่องบ้านเรื่องคอนโดออกแนวความคิดและ เอฟ ซี บอกว่าเหมือนจะมาบอกลา คนมันมีคดี คนมันมีคดีความ มันรู้ตัวอยู่แล้วว่ามันมีคดีความมาสามเดือน รู้อยู่แล้ว และรู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยว อาจารย์ตินหรือคนอื่นเขาจะมาเปิดเผยกับสื่อมวลชน มันไม่มี มัน มันเป็นความเครียดของมนุษย์ปกติ ที่จะถูกดำเนินคดี เพราะกระทำความผิด และหนึ่ง กระทำความผิด สอง อายที่จะต้องพูดให้คนสาปแช่ง เพราะตอนตัวเองไลฟ์สดเนี่ย ตัวเองสั่งสอนพี่น้องประชาชน สอนคนนั้นคนนี้ว่าให้เป็นคนดีอย่าทำความชั่ว พอมาถึงเรื่องของตัวเองเนี่ย อาย ตอนบอกมดดำเนี่ย พูดเต็มปากเต็มคำว่ามีหลักฐานพาดพิงว่าเป็นผมเหรอ การแก้ตัวในลักษณะแบบนี้ มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนหมอดูคนไหนอะที่บอกว่า เอ่อ เขามีวันจากลา หรือเขาจะละสังขารเนี่ย คุณ คุณไปหาหมอดูหรือไปหาที่ปรึกษาหมอดูสำนักอื่นได้เลย แสดงว่าสติสัมปชัญญะไปหมดแล้ว ไปหมดแล้ว จะละสังคมละสังขารยังไม่ยอมตื่นจากความฝัน คุณคิดดูนะ เราอยากบริจาคให้วัดพระบาทน้ำพุ หมอบีมันก็ทำสื่อ พี อาร์ ให้วัด ทำเสร็จปุ๊บ มันเอาบัญชีมันเองเปิดรับบริจาค ญาติโยมศรัทธาหมอบี ก็โอนให้หมอบี หมอบีไปถอนเงินสดเราไปให้วัด ยอดเงินมีการหักค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น ยอดเงินมีการหักค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งที่หมอบีต้องอธิบายต้องชี้แจง วิธีการ วิธีการคิดของหมอบีเนี่ยไปเรียนต่างประเทศมาอาจจะคิดว่าในองค์กรมูลนิธิคือวัดพระบาทน้ำพุก็มีมูลนิธินะเขาไม่ได้มีแต่วัดนะเขามีองค์กรการกุศลของเขานะและองค์กรการกุศลของเขามีคณะกรรมการ ซึ่งไม่อยู่ในอำนาจของมหาเถรสมาคมด้วยไม่อยู่ในอำนาจสำนักพุทธด้วยเพราะเป็นมูลนิธิแยกส่วนออกมา มีมีอำนาจบริหารจัดการทรัพย์สินของตัวเองได้ ทีนี้หมอบีก็ไปเปิดรับบริจาค เอาเงินเข้าไปให้ คำถามคือวิธีการในการเปิดรับบริจาคมีการ หักค่าดำเนินการไหม เวลาเราบอกบุญน่ะ เวลาเราเราเห็นไอ้นี่ไหมถังผ้าป่าที่มันใส่ข้าวสารหรืออะอะไรมันสักอย่างอ่ะทุกๆไปปลายปีเราจะคนไทยวัฒนธรรมไทยอ่ะ เวลาไปร้านอาหารไม่ใช่ร้านอาหารร้านอาหารตามสั่งร้านอาหารเขาไม่ค่อยติดซองผ้าป่าร้านอาหารตามสั่งเขาจะติดไว้ตรงต้นกล้วย เหน็บไว้อะไอ้ธงผ้าป่า เขาจะปักไว้ เขาจะปักไว้อย่างนั้นน่ะ โชคดีที่โอนเข้าวัดพระบาทน้ำพุโดยตรง คือเวลาเราเนี่ยเป็นสะพานบุญเนาะ เราจะไม่หัก อันนี้อันนี้เราเข้าใจตรงกันก่อนว่าเวลาเราเป็นสะพานบุญหรือเราแบบชวนใครเข้ามาร่วมบุญถวายอย่างนู้นอย่างนี้เขาให้มาร้อยเราต้องส่งต่อร้อยอันนี้คือคำว่าสะพานบุญ แต่ถ้าเกิดเขาให้มาร้อยหักค่าดำเนินการในการเดินทางเอาเงินไปมอบให้วัดสามสิบบาท ถ้าแจ้งก่อน รับได้แต่ถ้าไม่แจ้ง ถือว่า อาจจะเสี่ยงมีความผิดเรื่องท่านฉ้อโกงประชาชนเลย ไม่ใช่เรื่องเล็ก เออ อยู่ที่ว่าแจ้งไหม ว่ามีการหัก คือถ้าเงินให้มาร้อยไปให้หลวงพ่ออลงกตร้อยหรือให้วัดพระบาทน้ำพุร้อย ปัญหาวันนี้โหนกระแสไม่เล่น ทนายเกิดผลไม่ไปนั่ง เพราะฉะนั้นปัญหาของเรื่องนี้คือเขาบริจาคเงินมาหักค่าดำเนินการเปล่า ถ้าหักค่าดำเนินการมันก็จะคล้ายๆกับ เคสของ นักพูดสร้างแรงบันดาลใจชื่อดังที่อยู่ทางภาคเหนืออยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ที่เคยทำคลิป ชื่นชมรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ก็เคยมีประเด็นมาก่อนในลักษณะแบบเดียวกัน เขาให้บริจาคไปดับไฟป่า เอาไปซื้อของจนกระทั่งต้องมีการแจ้งคงแจ้งความกัน หมอบีทูตสื่อวิญญาณ มึงนี่หนักกว่าไอชอนอีก ไอชอนมันยังเอาไปซื้อของที่เกี่ยวข้องแม้มันจะอาจจะเอาไปยิงแอด Facebook บ้าง แต่ศาลเขาบอกว่ามันไม่ผิดนะ ไม่ผิดฐานฉ้อโกงนะ อ่า แต่ยังไม่จบนะ ต้องรอดูศาลอุทธรณ์ว่าไง ทีเนี้ยของหมอบีเนี่ย เอาไปหักค่าดำเนินการเนี่ย ใครว่ามันเป็นต้นคิดหักค่าดำเนินการ คืออย่างนี้ วิธีคิดก่อน ทำไมมันมีวิธีการคิดหักค่าดำเนินงาน ค่าดำเนินการก่อนจะเอาเงินไปบริจาคให้วัด ในต่างประเทศ ในต่างประเทศองค์กรการกุศลเนี่ยจะต้องระดมทุนหารายได้ เขาก็จะมีเอเจนซี่ไปติดต่อระดมทุนแล้วมีการแบ่งผลประโยชน์กัน ช่วงหนึ่งเราจะเคยเห็นข่าวว่ามันจะมีซุ้มรับซุ้มรับบริจาคให้กับองค์กรการกุศลต่างๆไปตั้งตามห้างสรรพสินค้า แล้วมีคนออกมาแฉบอกว่าคนขายคอร์สรับบริจาคได้ค่าคอมด้วยนะ โมเดลเดียวกัน ที่หมอบีใช้เป็นแบบนี้หรือไม่ หมอบีทูตสื่อวิญญาณต้องชี้แจงต้องอธิบายให้เข้าใจให้ได้ ถ้าอธิบายไม่เข้าใจ คนก็จะมองว่าหมอบีเนี่ยฉ้อโกง แต่ถ้าอธิบายได้ว่าที่ผมหักไป ที่ผมหักไปเนี่ยเอาไปจ่ายอย่างงู้นอย่างนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ เกี่ยวข้องกับการขอรับบริจาค และมันสมควรจ่ายไหม เออ และมันสมควรจ่ายไหม ถ้าเป็นรณรงค์รณรงค์แนะนำว่าได้เงินมาทั้งก้อน เอาไปให้วัดพระบาทน้ำพุก่อน แล้วมีค่าใช้จ่ายไปเบิกจากก้อนนั้น ให้เป็นกิจจลักษณะ แล้วคดีจะไม่เกิด ถ้าวัดเขายังให้ก็ถือว่าเป็นเรื่องของวัดเขา แต่อันเนี้ยน่าจะไม่ได้มีการพูดคุยให้มันชัดเจน อินฟูชื่อดังเอี่ยวนักการเมืองนี่ใครอ่ะ แล้วมันใครอีกล่ะ มันก็แม่งกับอินฟูกันทั้งนั้นเลย แม่งก็ดังทุกคน เพราะถ้าไม่ดังมันก็ขายข่าวไม่ได้ เหมือนกัน ทีนี้สถานการณ์ของหมอบีทูตสื่อวิญญาณณตอนนี้ อยู่ในส่วนที่ว่าวัดพระบาทน้ำพุ หลวงพ่ออลงกตเขาต้องการให้หมอบีแถลงข่าว เพราะว่าวัดเนี่ยถูกเอาไปใช้ในการแสวงหาประโยชน์โดยไม่ชอบ แต่เขายังไม่ได้แจ้งความหรือเขาแจ้งไปแล้วกูก็ยังไม่รู้เลยเนี่ย เพราะทนายเกิดผลเป็นที่ปรึกษาอยู่ด้วย เขาน่าจะให้แจ้งความดำเนินคดีละมั้ง มันต้องแจ้งนะนะเกิดนะเกิดไม่แจ้งไม่ได้ ต้องแจ้งนะ นี่ไม่ได้ยุให้แจ้งหมอดูเอาผิดหมอดูดังๆทุกคนนะ แต่ผมแค่บอกว่ามันเป็นเงินบริจาคของพี่น้องประชาชนน่ะ เอาไปใช้ได้เหรอวะ ผมว่ามันไม่น่าได้นะ มันน่าจะต้องให้ศาลดูนะว่ามันเจตนาทุจริตหรือเปล่า ทนายเกิดผลก็ต้องให้เขาแจ้งให้ทางหลวงพ่ออลงกตแจ้งอยู่แล้ว เพราะว่ามันมีการเอาชื่อหลวงพ่อเอาชื่อวัดไปอ้าง ทีนี้ในตามกฎหมายในคนที่บริจาคเงินเป็นผู้เสียหาย วัดเนี่ยจะเป็นผู้เสียหายไหมต้องดูข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายเพิ่มเติมก่อนในลักษณะพฤติการ ไอ้ไอ้วัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งอันนี้น่าจะเป็นคำขำขันในโซเชียลมีเดียมั้ง อ่าแต่ของวัดพระบาทน้ำพุไม่ใช่อย่างนั้น ทำไม หลวงพ่ออนุญาตก็ไม่รู้หรือคิดว่ารู้จักสอนธรรมะ อาจจะเป็นเพราะว่าในในในตอนช่วงที่ไปขออ่ะหมอเบียร์จะเป็นช่วงพีคของเขาหรือเปล่า เป็นช่วงที่แบบมีคนดู Facebook เยอะเลยต้องหา ซี เอส อาร์ ที่มันไปได้กับคอนเทนต์ของเขา ก็เลยไป ไปขอแต่เขาอาจจะศรัทธาก็ได้แล้วแต่เขา ดูหลวงพ่อกับทนายไม่อยากแจ้งนะคะอืม มันเป็นเรื่องทางโลกอะเนาะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยหลวงพ่อก็ควรต้องแจ้งนะถ้าไม่แจ้งเนี่ยมันจะทำให้เป็นขี้ปากชาวบ้านเขา ขี้ปากตรงที่ว่าเขาก็จะพูดไปเรื่อยว่าหลวงพ่อเอี่ยว ก็ควรต้องแจ้งเพื่อกันตัวเองออกมาว่าเราไม่ได้เกี่ยวข้องอันนี้คือเหตุผลเท่านั้นเอง อันนี้คือเหตุผลนะ เพจเหยื่อบอกมีพระรู้เรื่องแต่ไม่บอกว่าองค์ไหนอืม คิดว่า inbox รณรงค์ไม่มีเหรอ คิดว่า inbox รณรงค์ไม่มีเหรอ เรื่องเรื่องเนี้ยได้ยินมาตั้งแต่ช่วง ข่าวพระดังๆแล้ว แต่ผมไม่รู้จักว่าหลวงพ่ออลงกตคือวัดไหน เออถึงได้อ๋อที่แท้เขาตรวจกันเรื่องนี้อยู่